สวัสดีค่ะ ปุ่ยป๊ยค่ะ ปุ่ยป๊ย The Exclusive Motor นะคะ หรือว่าปุ่ยป๊ยรถมือสองบางใหญ่ค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีลูกค้าเนี่ยแหละโทรเข้ามาว่าสอบถามว่าอยากได้รถ Fortuner สีขาว 2.8 Sigma 4 เฮ้ยเราก็คิดว่าเอ้ยฉันมีอยู่นี่หว่าจำได้ว่ารถมันเพิ่งเก็บงานเสร็จสดๆร้อนๆยังอยู่ด้านหลังอยู่เลยค่ะอยู่ด้านหลังยังไม่ได้นำขึ้นขายนะคะอะไรนะคะ ก็เลยว่าไหนๆก็จะมาถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูและขอมารีวิวเล็กๆน่ารักน่ารักไทยบ้านไทยบ้านสไตล์ The Real ให้ทุกท่านดูก่อนดีกว่า เพราะว่าไหนๆก็เดินมาแล้วค่ะ แต่อาจจะแบบว่าปุ้ยอาจจะไม่ได้พูดถึงพวกระบบโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีรีวิวฉบับเต็มอีกทีหนึ่งของเจ้านายต้องเดี๋ยวเขาจะรีวิวให้ตรงนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.8 นะคะ 2.8 Sigma 4 ปี 2018 นะคะ C 2018 ตัวนี้ก็คือว่าจะได้ดิสเบรก4ล้อแล้วสบายใจได้เลย แล้วก็ไฟฟ้าเบาะนะคะ รอบคันนะคะ ได้ทั้งคู่หน้าเลยตรงนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นข้อแตกต่างนิดนึงนะ ตัวนี้ออกข้างนะคะ ที่ดูเนี่ยน่าจะอยู่ที่1.6 ล้านปลายๆค่ะคันนี้1,660,000กว่าบาทอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าไปขายนะคะอยู่แค่ 1,129,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะปี 2018 นะคะไปขายอยู่ที่ 1,129,000 บาท และเมื่อกี้ลองกดเล่นๆแล้วล่ะ ถ้ากรณีลูกค้าฟรีดาวน์แล้วกัน คันนี้จะผ่อนถูกนะเอาดอกเบี้ยถูกไปเลย ผ่อนถูกไปเลย อยู่ที่ 18,600 บาท เฮ้ยลดราคาล้านขึ้นนะ แต่ผ่อนไม่ข้าม 20,000 นะ แต่ให้เฉพาะลูกค้ากลุ่มลูกค้าเครดิตดีนะอะเครดิตดีได้ดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า เปิดหน่อย อ้าว เบาะนะคะ เบาะสีน้ำตาลครีม น้ำตาลเบรด น้ำตาลอ่อน แล้วแต่จะเรียกเลยค่ะ ตามใจได้หมดเลยเบาะ อ่ะ เปิดแล้วก็เปิดดูด้านนี้ด้วย อ้าว เข้ามาเลยจ้า รถยอดฮิตนะคะ Fortuner นะคะ ไม่ว่าจะโฉมไหนเจนไหนนะคะ ก็ยังถือว่าน่าจะเป็นรถที่ของ SUV 7ที่นั่งที่ขายดีที่สุดแหละ เนาะมันตอบโจทย์อ่ะ มันครบถ้วนเนาะ แล้วมันก็ไม่ค่อยพังอ่ะ เอางี้แล้วกัน นี่เลย เดี๋ยวมาดูไมค์กันนะคะ เปิดแอร์ดีฟ่าว่าไมค์คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ อ้าว อยู่ที่ 114,960 ค่ะ คันนี้นะคะ ขับ 4 นะคะ ขับ 4 ดูเลย แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ หรี่เสียงหน่อยค่ะ นี่พวงมาลัย multifunction นะจ๊ะ นี่เลยนะคะ ปุ่มต่างๆค่ะ Eco Mode Power Mode เนี่ยปุ่มเนี่ย จริงๆปุ้ยก็ขับ Fortuner นะ แต่ปุ้ยก็ขับอย่างเดียวอะ อาจจะรายละเอียดข้างในคือจริงๆอ่ะเพื่อนๆก็ถ้าสำหรับ Fortuner เนี่ยมันไม่ค่อยมี option อะไรมากมายอยู่แล้วล่ะ เราน่าจะพอรู้กันอยู่แล้ว ว่า Fortuner ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง อ๋อ มีรถ ไป ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะคู่หลังเหมือนเดิม เบาะแถว3เหมือนเดิม ยังแขวนเหมือนเดิม ก็โอเคนะ สวยงาม ตามสไตล์ Fortuner 1,129,000 บาทค่ะ 1,129,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ได้ค่ะ ฟรีจัดโอนได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ปุ้ยขายนะคะ 1,129,000 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนเพียง 18,600 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะคะ 2.8V Sigma 4 ปี 2018 18 18 นะคะปี 2018 นะคะ ก็ลองฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวปุ้ยจะติดต่อกลับไปนะคะ แล้วปุ้ยนะคะไม่ได้มีแค่ Fortuner คันเดียวนะ จริงๆ อันนี้เพิ่งอันนี้เพิ่งเสร็จอ๋อตัวนี้ก็ขับ4เหมือนกัน อ้าวปุ้ยหยิบกุญแจมาผิดคันว่ะปุ้ยไม่หยิบกุญแจคันนี้มา <laughs> มีหน้าล่ะไอ้คันนี้ไม่ได้ล็อกอ๋อ ปุ้ยหยิบกุญแจผิดคัน <laughs> ปุ้ยหน้าเมื่อกี้ลองเปิดอันนี้ทำไมอันนี้มันเปิด เอาหยิบกุญแจผิดคันเว้ยเกินคันนี้มีกุญแจอยู่ในรถอยู่แล้วเพราะว่ารถเพิ่งมาโอ้ตายตายตายตัวนี้นะคะเพื่อนๆคะก็เป็นขับ4เหมือนกันไหนๆดูแล้วดูอีกนิดนึงเลยแล้วกัน ขับ4เหมือนกันค่ะ 2.8 นะคะ Sigma 4 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ปีเดียวกันเลยค่ะ แต่คันนี้ไม่130,000โอ้โห สภาพกลิ่นใหม่เหมือนกันแปลว่าตอนนี้มี Sigma 4 2 คันนะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินเลยนะคะ เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะหรือสนใจนะคะ ฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ และเดี๋ยวปุ้ยนะคะ จะติดต่อกลับไปค่ะ แต่กระซิบนิดนึงนะคะว่า ข้างๆเลย ข้างๆเลย แชมป์ก็มาจ้ะแชมป์เลข6เองจ้ะ6เท่าไหร่ เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปหน้านะว่าคันนี้6เท่าไหร่ แต่รู้ว่าเป็น 3.0V 4WD เช่นเดียวกันค่ะ6เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ